กองบัญชาการกองทัพไทยกับงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ สวัสดีครับ นำทุกท่านมาติดตามการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ของสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2566 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ภายในที่ตั้งหน่วย ฟาร์มต้นแบบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในโครงการ 1 นปค 1 ฟาร์ม 1 โรงเรียน 1 ชุมชน เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในที่ตั้งหน่วย ณ บ้านโคกหนองแวง หมู่ที่ 5 ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ในวันเดียวกันนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 จัดกำลังพลชุดผสมเทียม ให้บริการผสมเทียมโคจำนวน 1 ตัว โดยใช้น้ำเชื้อโคพันธุ์ซาฮิวาน รวมทั้งปฏิบัติการด้านปศุสัตว์ ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จะขอเคียงข้างประชาชนต่อสู้กับความยากจนด้วยการพัฒนาประเทศให้รุ่งเรืองสืบไป นักรบสีน้ำเงินต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ ทุกเวลา และทุกโอกาส